หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผม thaimario ครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็ได้ซื้อ The รีเจียน มาเล่นนะครับผมก็เล่นได้สักพักแล้วจนเรียนรู้ perk หนึ่ง perk นะทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น The รีเจียน ให้ดูนะครับผม ก็ จริงๆผม จำผิดนะครับผมเรื่องนึงนะก็คือ ตอนนี้คือไอ้นี่ที่ผมเล่นอยู่นะผมเล่นของสหรัฐนะครับผมดันไปเรียก global เฉยเลยนะผมจำสลับกันนะ <laughs> ก็global นี่คือเซิร์ฟ เซิร์ฟ C ใช่ป่ะเซิร์ฟ C global นะครับผม ก็แน่นอนครับว่าอันนั้นน่ะคือผมไม่ได้เล่นนะคือผมจะจำสลับกันนะอันนี้ก็คือที่ผมเล่นอยู่นี่คือผมเล่นของสหรัฐนะครับผม ก็ <laughs> นะครับผมก็ ทวนถูกกันนะ คือโอเคครับผมก็ส่วนใครที่จะ add เพื่อนมาเล่นก็ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้อยู่ global แล้วผมเล่นเซิร์ฟสหรัฐนะครับผมก็โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็ add-on กับ offering นี่ผมมีแต่ offering อ่ะแต่ add-on ผมไม่มีนะเพราะผมแบบไม่ได้เข้าร้านค้าเลือดเลยทุกคน ก็ไม่ได้ซื้อแต่ก็มีบัตร point แต่ผมก็จะดองไว้นะผมให้มันครบประมาณ 900,000 เดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อของนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีของผมนะครับผมที่เรื่องการรอห้องนะก็บางคนก็จะรอห้องนานนะครับผมบางคนก็จะรอห้องเร็วนะครับผมแต่ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเริ่มเกมตั้งแต่หน้า add-on นี่ ก็คือมันรอห้องนานนะผมเหมือนมันจะ bug นะ bug รอห้องนานนะก็แต่ถ้าเกิดเรากดตอนหน้าล็อบบี้แบบนี้ครับผมเรากดเริ่มนะรู้สึกว่ามันจะรอห้องเร็วนะแบบปกติเลย เอาง่ายผมสรุปง่ายๆก็คือถ้าเกิดเริ่มเกมหน้า add-on มันจะ bug รอห้องนานนะครับผม ก็คือมันเหมือนรอฟรีไปก่อนครับผมประมาณ 5-7 นาทีนะ ก็ถ้าเกิดผมกดหน้านั้นก็ผมรอห้องฮันประมาณ10นาทีนะครับผมบางครั้งก็ได้เล่นบางครั้งก็ไม่ได้เล่นนะครับผม แต่ถ้าผมกดหน้านี้ครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะแต่ว่าเร็วเร็วแน่นอนครับผม ก็แล้วแต่นะผมก็คือถ้าเกิดเรามากดหน้าล็อบบี้หลักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแบบเป็นเวลาที่รอคนจริงๆนะมันไม่ได้เสียเวลาฟรีครับผมก็คือทุกๆวินี่มันก็คือเรากำลังหาคนเล่นจริงๆนะมันไม่ได้รอเพื่อแบบ รอแบบ ทิ้งขว้างอะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นบั๊กก็รอแบบทิ้งขว้างอะรอแบบเสียเวลาเปล่านะแต่ถ้าเกิด เรารอแบบนี้มันก็จะหาห้องเร็วนะครับผมแบบรอคนจริงๆนะ ก็โอเคผม perk ที่ผมเอาไปนะครับผมก็โอเคเอาจาก perk บนสุดเลยนะ ผมเอา perk ไอ้นี้ผม perk ความบาดหมางว่าผมจำชื่อไม่ได้นะแต่มันเป็น perk ที่ถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟผมมีคนปั่นไฟ2คนหรือมากกว่ามันจะแสดงออร่าสีเหลืองและแจ้งจุดให้เรานะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนกับปั่นไฟระเบิดแต่เขาไม่ได้ปั่นระเบิดนะแต่ว่ามันแค่ระเบิดแจ้งเตือนเราเฉยๆนะครับผม ก็โอเคครับผมส่วน perk ขวานะผมก็คือ perk ทานาครับผมรักตัวกลัวตายนะ ก็จะเป็น perk ที่เวลาคนเจ็บยิ่งเจ็บก็คือจะยิ่งทำทุกอย่างช้านะครับผม ก็เอาง่ายคือมันเหมาะกับ The รีเจียน มากๆเลยครับผมเพราะ The รีเจียน มันไหลได้ใช่ป่ะนั่นแหละครับผมทานามัน ผมคิดว่ามัน work นะครับผมนะครับก็โอเค perk ล่างครับผมเป็น perk กระทืบไม้ไวนะครับผมกระทืบ กำแพงไม้ไวอะไรครับพวกนี้ครับผมอะไรที่เป็นการกระทืบมันจะกระทืบไวก็กระทืบเครื่องก็ไวนะ ก็โอเค perk ซ้ายครับผมก็จะเป็น perk แบบ เขาเรียกว่าอะไรกระทืบเครื่องแรงครับผมก็จำชื่อ perk ไม่ได้นะแต่ว่ามันกระทืบเครื่องแรงนะ ก็คือถ้าเกิดแบบเราแขวนคนนะครับผมแล้วเราแบบ ไปกระทืบเครื่องปั่นไฟนะครับผมมันจะหายไปเลยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ครับผมก็แต่มันจะหายลงไปเลยนะ ก็โอเคผมประมาณ2นาทีถ้าผมหาห้องเจอนะส่วนใครที่รอห้องประมาณ10นาทีก็ ลองมาทำแบบผมได้นะก็คือแบบ กดเข้ามาแบบหน้าล็อบบี้หลักครับผมไม่ใช่หน้า add-on นะผมคิดว่า add-on หน้า add-on อ่ะมันน่าจะ bug นะครับทุกคน ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับผม ก็โอเคครับผมรู้สึกว่า offering นี่ผมเอามาคนเดียวนะ <laughs> ก็เอามาเพิ่มเวลนะครับผมก็ไอที่ผมเอามานี่มันจะเพิ่มเวลกับทุกคนเลยนะในเกมนี้ ก็ โอเคครับผมก็จะ เล่นนะครับผมผมอาจจะเงียบๆนะเพราะ <laughs> ผมก็รู้สึกตัวนะครับว่าเวลาผมพูดมากเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีไม่ไอเนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิเล่นอ่ะเพื่อนๆเข้าใจปะคือแบบสรุปคือแบบมันจะโฟกัสกับเล่นเกมหรือจะโฟกัสกับการพูดนะครับผมก็สับสนนะแต่ผมคิดว่าแบบพูดบ้างตามสถานการณ์เกมดีกว่านะครับผมแล้วก็ตั้งใจเล่นดีกว่าเพื่อเอา ดึงประสิทธิภาพการเล่นให้มากที่สุดนะครับผมโอเค ก็โอเคครับผมเกมก็เริ่มแล้วนะครับผมก็ บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้อัดเสียงพูดนะผมอัดคลิปแล้วก็พูดสดๆเลยนะคือมันจะมี2แบบใช่ปะ แบบ อัดคลิปก่อนแล้วค่อยมาพากย์เสียงทีหลังกับอัดคลิปแล้วก็พูดไปด้วยนะผมอันนี้ผมอัดคลิปแล้วก็พูดไปด้วยนะมันอาจจะเหมือนแบบ <laughs> เอามาพากย์เสียงทีหลังแต่ไม่ใช่นะครับผม เอาเครื่องนู้น โอเคเห็นปะ อันนี้คือ perk บนนะครับผมถ้าเกิดปั่น2คนขึ้นไปก็คือเราจะได้รู้ว่าแบบคนมันเยอะเราได้ไหลได้รัวๆนะครับทุกคน ไม่มองหลัง มีสปินเหรอคนเนี้ย โอเคครับผม ตรงกลางครับผม ดึงโดนเรียบร้อยไหล3ครับคุ้มนะทานาติดแบบ3คนแบบโคตรไวครับทุกคน โอ้ย กูก็ไม่กดตีนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอา ผมก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ผมก็เบื่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เขานะครับผมก็เบื่อเหมือนกัน <laughs> คือจริงๆอ่ะผมจะมาไอ้เนี่ยมาโยกหลอกให้เขาโดดไม้เว้ยแต่เขาไม่ยอมโดดนะ <laughs> เขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาลุกอะไรนะ แขวนไปก่อนครับผม ผมไม่เอาลงเบสเมนต์นะทุกคน ผมขี้เกียจ <laughs> บอกตามตรงว่าผมขี้เกียจนะทุกคน โอเคกระทืบเครื่องครับ อยู่ไหนแล้ว โห เอ้ยเดี๋ยวไว้ฮิวแล้วนะครับผม วิ่งนะครับผม โคตรเป๊ะไอ้นี่เป็นนะครับผม เฮ้ย เขาคิดถูกแล้วผมที่ไปละลอกยาวนะ ละลอกสั้นมันเล่นไม่ได้ครับผมกระทืบเลยครับ เดี๋ยวเสียเวลานะ โอเคครับผม เฮ้ยฆ่าเพื่อนมาเนี่ยเกือบ ทำอะไรเนี่ยเอา Nope. เฮ้ยผมตีไม่โดนได้ไงเนี่ย What the fuck ใครอยู่นี้เนี่ย มาแวว มาแววไปไหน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 วู้ เอ้ยนี่ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม มาแววตัวท้ายครับผม น่าจะเป็นดาไว้นะครับผม นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย ตันตู้โอ้โหมาแล้ว มันโดนเหรอว่าระยะเนี้ย เฮ้ย แข่งไปไหนเนี่ยฮัลโหล นึกว่าจะโดดกลับนะ แข็งเกินไปไหมครับคนนี้ เฮ้ยแต่เขาฮิวเร็วนะเนี่ย นี่ขนาดติดทานาเนี่ยยังฮิวเร็วนะทุกคน ก็ถือว่าฮิวเร็วนะ โอ้แต่ผมไหลได้เยอะตอนเนี้ยผมไหลรัวๆเลยนะคือด่านมันแบบคือเขาเล่นแค่ตรงกลางครับผมมันจะไหลง่ายหน่อยนะ โอเคเขาน่าจะไป regroup heal กันนะครับผมมันถึงได้ฮิวไวนะผมว่าโอเค อยู่ประมาณเครื่องนี้ปะถ้าผมเดา เอ้ย โดนนะผม ไม่มีเสียงแจ้งเตือนนะทุกคนแสดงว่าไม่มีคนอยู่ใกล้ๆ แล้วลอกยาวผมกระทืบไปนะ ถ้าเราลอกยาวคนนี้ผมกระทืบไม้ทิ้งเลย กระโดด เอ้าเฮ้ยกระตุกอะไรอะเมื่อกี้ บ้า อย่าคิดสั้นนะเพื่อน อย่าคิดสั้นที่จะลงไปห้องใต้ดินนะเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยผมลืมไปผมไม่มี skill <laughs> อีกคนหนึ่งไปแล้ว ผมจะมึนๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ตีไปก่อนนะผม เอ๊ะทำไม ไม่ใช่ ulti ดิทำไม skill ผมมันรีนานนะว่าสงสัยผมแบบ สงสัยเมื่อกี้ผมเฉาะวืดแน่เลย โอเค เครื่องน้องนะผม อีกคนน่าจะมาช่วยนะครับผมเมื่อกี้เครื่องเหลืองอยู่นะ อ๋อฮิวกันนี่เองฮิวกัน เนี่ยผม แล้วลอกยาวครับผมกระทืบทิ้งเลย ตันตู้ตันตู้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเดินออโต้ทุกคนเฮ้ยระเบิดระเบิดอู้แหลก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  โอ้โหแหลกเลยทุกคน แสบมาก <laughs> กลัวมึงเลยแหละ <laughs> มึงทำกูแสบมากโอ้แหลกเลยทุกคน เวลาผมโดนระเบิดแฟลชหรือว่าปั่นไฟเสร็จนะทุกคนมันจะแหลกนะ ก็ผมว่าแหละทุกคนเลยแหละผมว่าทุกคนดิทุกคนต้องเป็นนะทุกคน ผมว่าทุกคนต้องเป็นนะแบบเวลาโดนแฟลชหรือแบบปั่นไฟเสร็จผมว่าทุกคนต้องมีแหลกอ่ะผมว่า ถ้าเกิดผมเล่นทันเวลาผมวิ่งไปเครื่องปั่นไฟแล้วเขาปั่นเสร็จพอดีเอา ถ้าเขาปั่นเสร็จพอดีมันก็จะแหลกเหมือนกันนะทุกคนแบบไปอยู่ใกล้ๆเครื่องปั่นไฟแล้วเขาปั่นเสร็จโอ้แบบอย่างนั้นอ่ะแบบเล่นยากเลยนะถ้าแหลกอ่ะ คือเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวผมบอกเลยอยู่ที่ความแหลกของเกม <laughs> ไปไหนเอ้า โอ้มันกระตุก มันกระตุกไปเลยเนี้ย โดนไปก่อน เขาเพิ่งปั่นได้เครื่องเดียวไงทุกคน พอไอ้นี่ต่อเลย <laughs> ไปไหนไปไหนรอด้วยดี โหมีไม้ อ้าวเพื่อนจะได้ละลอกสั้นเหรอ เฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวมึงเดี๋ยว อยากจะจุกมากๆไง ไอ้นี่อยากจะจุกมากๆไงไปก่อนเลยหนึ่งคน อีนี่ไปไหนละวิ่งฉีกนะโอเค เขาวิ่งฉีกเราก็วิ่งดักครับผมไม่แขวนเอาไว้นะมันน่าจะมีแทงหลังนะครับผม เมื่อกี้เขาเพิ่งโดนช่วยจากเสานะผมจะไม่อุ้มนะเพราะว่า คือเขาเล่นเป็นอย่างนี้มีโอกาสสูงที่เขาจะเอาแทงหลังมาด้วยนะ เอา เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะทุกคน โอ้ <laughs> เครื่องนี้ได้เยอะเลย เครื่องนี้ได้เยอะก็กระทืบไปก่อนครับผม แหมแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยตั้งแต่โดนแฟดนี่กูแหลกเลย โอ้โหแหลกจัดอะ ได้ช่วยกันนะครับผม โอเคผมมากระทืบไม้ก่อน ไปไหนแล้ว เอาช่วยกันแล้ว คือ skill ไปก็ไม่คุ้มนะผมรู้สึกว่าแบบเขาจะเจ็บอยู่แล้วนะ โอ้ ปั่นไฟดุกันจัดอะ มันขึ้นสีเหลืองนี่แสดงว่าปั่น2คนครับอ๋อไปนู่นละ ผมจะเอาลุงบิวต่อนะ เฮ้ยเดี๋ยว มึงเข้าตู้จริงเหรอ <laughs> ผมก็นึกว่าเอา perk หลอกเข้าตู้มานะอันนี้เข้าตู้จริงนะทุกคน เขามีแต่หลอกเข้าตู้นะไอ้นี่เข้าตู้จริงครับผม วิชาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ไปเรียนมาจากไหนวะเนี่ยเข้าตู้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปโซนเครื่องเหลืองนะ คือผมไม่ค่อยอยากเข้าอ่ะทุกคนมันพอมันปั่นเสร็จแล้วมันจะแหลกมากๆนะแบบแหลกสุดๆอ่ะ โอเคผมให้เขาปั่นเลยนะ เนี่ยแค่อยู่ใกล้ๆก็แหลกแหลก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆก็แหลกกันนะ โดนไปดิ สะบัดหน้าจอแบบไม่ต้องสะบัดเมาส์อะสะบัดหน้าจอแบบไม่ต้องสะบัดเมาส์รู้จักปะ ไปไหนละ ไปทำอะไรในตู้มานี่ <laughs> ไปทำอะไรในตู้ มาตัวนี้ตามหามาตั้งนานต้องโดนแล้วแหละ โอเคตายมาที่เราอู้แหลก <laughs> โคตรแหลกเลยทุกคน ผมเล่นแล้วผมแหลกมากเลยนะ ไหนมีเครื่องไหนปั่นอยู่หรือเปล่าเครื่องนู้นนะที่ปั่นได้เยอะแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปกระทืบเครื่องกันนะเดี๋ยวกระทืบเครื่องหมดนะ ก็เพื่อนๆน่าจะสังเกตอนาล็อกผมอย่างหนึ่งนะก็คือผมจะปรับให้มันอันเล็กๆนะทุกคน <laughs> เพราะว่า เวลาฮันเนี่ยเวลามันอยู่อย่างเงี้ยผมฮันก็วิ่งช้าได้ครับเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยผมอนาล็อกแบบเนี้ยเห็นว่ามันวิ่งช้าทุกคนเห็นปะ ผมก็เลยปรับให้มันเล็กๆให้มันสุดเท่าที่จะสุดได้นะทุกคน อ้าว โอ้โหระเบิดแฟลชอีกแล้วมึงทำกูแหลกอีกแล้วอ่ะ โอ้โคตรแหลกเลย เนี่ยผมใครอยากชนะฮันก็เอาระเบิดแฟลชมาทุกคนผมบอกเลยตาบอดทีนี่มีแหลกครับผม ยังไงแต่ไว้ เดี๋ยวมึงเจอกู เอา มั่วนะผมมั่วนะ กูมั่วนะดับไว้ รับไว้เหรอ <laughs> ปาไม้อัดตูด โอเคกระทืบกันเลยครับผม กลัวมึงแค่ดับไว้ตัวจี๊ดเลยตัวเนี้ย ต้องเอาให้ได้ครับผม ตัวจี๊ดเลยตัวเนี้ย มันบังอาจปาไม้อัดตูดผมนะผมไม่ยอม โอเคเดี๋ยวผมยัดไม้นะทุกคน เพราะมันเป็นแมสที่ มันมองทะลุได้นะทุกคน หลอกไฟยังไงมันก็ไม่ได้นะ ก็ต้อง ยัดไม้ไปเลย โอเคแล้วลอกยาผมก็กระทืบเหมือนกัน ผมชอบแหลกเวลาอยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟอะทุกคน เนี่ยแต่ถ้าอยู่แบบนี้มันไม่แหลกนะทุกคน เรียบร้อย เป็นไงไม้หมดก็ไม่มีอะไรจะเล่นอะ <laughs> ไปตัวจี๊ดตัวจี๊ดไปก่อนเลย เรียบร้อยขึ้นสู่ยอดเสา เอาตายเลย <laughs> โอเค โอ้ปั่นได้เยอะแล้วคือผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะถ้าเกิดปั่นได้เยอะๆแบบนี้ อยู่ไหนเอาข้อเด็ด เอ้า อะไรวันนี้ทำไมตีไม่โดน สเต็ปไหนวะเนี่ย สเต็ปไหนวะเนี่ยฮัลโหล สเต็ปได้มาแต่ใดตีไม่โดน ครับ โอ้ก็ตีไกลเกิน ไป ต้องโดนแล้วช็อตนี้ โอเคครับหาตัวสุดท้ายนะหาตัวเจ็บหาง่ายนะครับผม เมื่อกี้ปั่นเครื่องนี้เสร็จใช่ปะอาจจะวิ่ง ออกทางนี้ก็ได้ หรือเปล่าวะหรือกูมั่ววะเนี่ย หายนะครับทุกคน <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรจะแหลกเลยตอนนี้ โอเคตรงนี้คอเด็ดนะ โอเคครับกระทืบไม้ก่อนเลย ตอนนี้หลุมเกิดนะผมคิดว่าผมหาหลุมไว้รอดีกว่านะทุกคน คือหลุมส่วนใหญ่นะผมสังเกตหลายรอบแล้วหลุมมันชอบเกิดหน้าประตูนะไม่รู้เป็นอะไร <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้ว่าประตูด่านนี้อ๋อผมเจอแล้วก่อนนะทุกคน แบบถ้าเรารู้หลุมแล้วก็นะเราก็ได้เปรียบนะทุกคน โอเคครับผม โหผมกระทืบไม้ไปเยอะอยู่นะ โอเคครับผมไม่เจอหลุมนะหน้าประตู โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาคนก่อนเลยตอนนี้ โอเคครับวิ่งเลยครับผม บืนมาแล้ว ล่าสุดผมตีเขาทิ้งไว้ตรงนี้นะ น่าจะวิ่งมาทางนี้กันนะทุกคน ให้ผมเดา ไปไหนแล้ววะ <laughs> หายนะทุกคน ชั้น2เหรอ มีหรือเปล่า โหฮิวกันจะเสร็จแล้ววะ คือผมคิดว่ายังไงเขาก็ปั่นไฟนะทุกคน เพราะว่าเครื่องปั่นไฟเหลือน้อยแล้ว คือยังไงเขาก็เล่นนะครับผม แต่ถ้าเกิดเครื่องเหลือเยอะเนี่ยเขาแบบ คือเขาน่าจะเนียนนะ แต่ว่าอันนี้เครื่องปั่นไฟเหลือน้อยนะ ยังไงเขาก็เล่นนะ โอเค กระทืบไม้ก่อนเลย โห ไม้หมดแล้ว จริงๆนะ เกมเนี้ย <laughs> แมตช์นี้ไม้หมดแล้วครับผม ผมกระทืบหมดแล้วนะ เดี๋ยวดิ คือแบบไม้เหลือจนนับได้เลยทุกคนว่ามันเหลือแผ่นไหนบ้างนะ เนี่ยผมกระทืบแมตช์ตรงกลางนี่ผมก็กระทืบไปแล้ว2แผ่น เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย เนี่ยผมคิดว่าผมจะเล่น The รีเจียน นะ ผมจะเอา perk เปิดตู้เร็วนะครับทุกคน ผมจะเล่นเกาหลีได้แบบ ดีขึ้นนะครับผม เล่นได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะผมก็ชอบเล่นตัวเกาหลีนะทุกคน มันสนุกดีอะ เอ้ย ใช้เวลาซ่อนแล้ว โอเค เดี๋ยววิ่งหาอีกตัวหนึ่งครับผม เฮ้ย เสียงเตือน ขอเสียงเตือนหน่อย เสียงเตือน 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 เจอแล้วครับผม อย่างน้อยเราก็รู้จุดแล้วครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ ถึงจะไม่ได้ตีก็ไม่เป็นไรครับผม แต่รู้จุดก็พอแล้วนะ เจอ คอเด็ด คอเด็ด ไปไหนจ๊ะ มองหลังไม่เป็นเหรอ มองหลังไม่เป็นเหรอ <laughs> หันหน้ามาเจอปุ๊บกลับหัวปั๊บเลย <laughs> ไวกว่าคนมองหลังอีกอะผมบอกเลย <laughs> โอเค ลุงบิวนี่มันชอบเนียนนะเนี่ย ไอเนี่ย เมื่อกี้ผมตีเขาแถวไหนโอเคเจอครับผม เอ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยนายออกไม่ได้นะนาย <laughs> โอเคครับผม ไป ได้เวลาตายของพวกนายแล้ว โอเคครับผมก็ น่าจะจบแล้วนะครับผมก็เก็บ4นะ ก็ ผมบอกแล้วว่า แมตช์นี้ดาไว้นี่ MVP ครับผมเรื่องการจุกนะ ก็โอเคครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะใครได้ความสนุกได้ความบันเทิงอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็บอกเลยว่าโคตรแหลกนะเวลาเจอแฟตเนี่ย แล้วไอ้คอเด็ดมันหายไปไหนวะเนี่ย ก็ เฮ้ยผมตีไว้แถวไหนวะผมจำได้ครับผมตีเขา น่าจะแถวนู้นเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หาไม่เจอทั้งนั้น ใช่ปะเนี่ยผมตีเขาล้มตรงเนี้ยปะเขาน่าจะ ผมไปทางนู้นมาไม่เจอนะผมเขาน่าจะคามมาตรงนี้นะ นี่ไงผมว่าละ โอเคเจอครับผม โอเค ลอย เก็บ4ครับผมเดี๋ยวผมจะวิ่งหาท่อก่อนนะทุกคน ขอบแมปไม่น่ามีผมว่าน่าอยู่แถวกลางแมปแต่ผมว่า ได้ยิน เฮ้ยทันไหมเนี่ย ทัน <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมก็ ก็นะไม่มีอะไรแล้วก็ไปละบาย